ฮัลโหล Hi สวัสดีครับ อยู่กับ Gameworld นะ เดี๋ยววันนี้มา เดี๋ยวทำคอนเทนต์กันหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวมาซื้อฟรีกันสัก 2 เกมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราเปิดมาเกมแรกเลย ก็ อยู่กับ Super Golf Dice นะครับ ก็ค่าย PG เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันหน่อยว่าเนี่ย2เกม EP เนี้ยนะฮะว่าเกมไหนจะซื้อฟรีและดีที่สุดนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเราจะเน้นซื้อฟรีโดยเป็นหลักเลย ไม่ต้องหมุนไม่ต้องรอนะครับ ซื้อฟรีอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้สัก2 EP แล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็น EP แรกเปิดหัวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผ่านเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Gameworld ด้วยนะครับ เกมแรกเดี๋ยวเรามา return กันก่อนนะครับ กับเกมในอดีตอีกหนึ่งเกมนะครับที่อยู่กับค่ายนี้มาค่อนข้างที่จะ เหมือนว่านานพอสมควรนะสำหรับ Super Golf Dice นะครับหรือว่าเกมกอล์ฟนั่นแหละนะเกมนี้ภาพค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อฟรีได้ด้วยนะครับ แต่เกมนี้ก็เหมือนว่าผมเปิดซิงเหมือนกันนะ ก็เป็นครั้งแรก เราลองมา อะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับ แม้จะอยู่มานานแล้วนะครับ ก็ใช่ว่าเราจะเคยไปทุกเกมนะครับอ่ะ เปิดเข้ามาก็นี่แหละประมาณนี้ถือ budget มา 7,000 นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะฮะ2เกม ซื้อเป็น10แหละเดี๋ยวซื้อเกมสักประมาณ2รอบรอบ2รอบ3รอบนะครับ เดี๋ยวดูถ้าติดลมก็ จัดไหลไปต่อเลยละกันนะครับ อ่ะ เราไม่ได้ทำคอนเทนต์แนวนี้มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลองเปลี่ยนอะไรใหม่ดูบ้างนะครับ กับการรีวิวเกมก็มาพอสมควรแล้วเอ้าขึ้นไปเลยนะฟรี bet 10นะครับก็อยู่ที่ 750 นะครับ ก็โดยทั่วไปก็น่าจะประมาณนี้นะ scatter เกมนี้ก็น่าจะเก็บประมาณ 4 ตัวนะครับ 4 ตัว 10 รอบไหม5 ตัว 12 รอบ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะมาก่อนเลย 10 ตัวนะครับ 750 หมุนไป 10 รอบนะครับ เดี๋ยววันนี้ไป 2 เกมนะครับ เดี๋ยวแยกเป็น EP ไปนะครับ รอ part หน้าเดี๋ยวมาจัดให้อีกนะสำหรับการซื้อฟรีนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ลองดูก่อนนะ ซื้อฟรีเนี่ยจริงๆก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างใจร้อนพอสมควรนะครับ ใครไม่อยากรอโบนัสเนี่ยก็ จัดซื้อฟรีได้เลยนะครับ ถ้าเป็น10เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ จริงๆมันก็หนักอยู่นะประมาณ 750 นะครับ อยู่ที่คูณของมันด้วย เออ K คูณ 6 แต่เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่รีคูณ การรีคูณคืออะไรนะครับ คือการที่เราสะสมคูณเนี่ยเหมือนสะสมคูณ 3 คูณ 4 คูณ 6 คูณ 10 แล้วเกิดว่าไม่มีตัวไหลหรือว่าวายไหลต่อเนี่ย มันก็จะเกิดการรีคูณเกิดขึ้นนะครับ สมมติว่าสะสมมาคูณ 10 แล้วไม่มีวายไหลก็กลับมาคูณ 2 เอาง่ายๆว่านับคูณใหม่นั่นแหละ ประมาณนี้นะฮะ ว้าย รอบแรกดูจากทรงแล้วน่าจะเข็มนะ เกลือจัด PG คูณ6ไอ้เหี้ยเอ้ยขอโทษมาที่830เอ้ยมาที่83ไอ้เหี้ยกูซื้อ750จะว่า ไม่ไหววะ เอาปั่นไปก่อนเอาสู้ดีกว่านะไปอีกรอบหนึ่งนะ750วันนี้ก็ เอาเป็นว่าซื้อฟรีละกันนะไม่อยากไปลุ้นไปวัดดวงอะไรประมาณนี้นะ เข้ามา4ตัวละ scatter ของมันก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะแต่ก็บอกก่อนนะเกมนี้ก็สามารถกดแบบปกติได้เหมือนกันนะสามารถซื้อฟรีได้นะแล้วก็อัตรา bet เนี่ยเริ่มที่1 ถึง 2,000 ประมาณนี้ สำหรับใครมือหนักก็ใส่ bet 2,000 ได้นะแล้วแต่ ว้าย เหลือ8รอบ750เหรอ750รอบแรกเกลือว่ะได้มา83 2รอบ750ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ 1,500 ไหม700 700 1,400 50 50 100ก็ 1,500โดยประมาณ 1,500 เนี่ยดูเนี่ยรอบ2ถ้าไม่มาเกิน 1,000 ก็น่าจะ เค็มแหละมูฟเลยนับน่าจะเกลือ คูณ4ใส่ก๊อปมาไหล2เอเฮียแม่งไม่มีวาย อุ๊ยเจมานะครับ เจเนี่ยเหมือนบอกทุกเกมแหละเป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้วสำหรับเจนะ ไหล10คูณ11ปึ้ง ก๊อปมาไอ้เฮียถ้าตัววายมานะบอกเลยว่าช็อตเนี้ยสวยจัด ได้รางวัลก้อนโตมานะครับ239 239นะครับเลขสวย เลขสวยแต่สวยจัด <laughs> เกลือจัดเลย ซื้อมา750คูณ11ไปนะครับเหลืออีก3รอบ ดูจากทรงก๊อปน่าจะไม่มาให้เราแล้วนะ ก็ถือว่าแบบ real time ละกันนะมาก็บอกมามาไม่มาก็บอก มาก็บอกว่าไม่มา มันไม่มานะ เอาเกลือนับ10รอบจบที่281ดูจากทรงแล้วนับก๊อปน่าจะเจ็บนับเดี๋ยวย้ายเกมดีกว่านับก็ซื้อไปแล้ว2รอบก็โดยประมาณนับก็เดี๋ยวแยกเป็น EP ไปแล้วกันนับก็ EP ละ2เกมนับสำหรับการซื้อฟรีนับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ชอบอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว มาซื้อให้อีกละกันนะครับมันค่อนข้างที่จะมีหลายเกมที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะครับ โอ้ย ดูจากทรงแล้วนะครับก็น่าจะไม่ตอบโจทย์นะครับแต่สำหรับพี่ๆกันนะครับที่รับชมดูอยู่นะครับหรือชอบก็ลองไป จิ้มไปจวนไปตามได้นะครับเอ้า ยังติดเว้ยแม่งขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับคาใจ รอบที่3แล้ว ว่าจะไปสัก2รอบหน่อยน่าเสียดายนะครับ ซื้อฟรีนะครับ2รอบผ่านมาก็ 1,500 แล้วใช่ไหม750 750ก็ประมาณนั้นแหละ 1,500 อีกรอบหนึ่งนับสู้ต่อนับสุดใจเลยนับก๊อปได้นับก็บอกก่อนจุดประสงค์นับจัดซึ่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนับ อันนี้ก็ซื้อฟรีให้ดูเลยนะว่าแม่งมาหรือเปล่า แต่2รอบเกลือจัดเลยตอนนี้ เจ เนี่ยก็มาแต่ว่าวายมันไม่ไหลนับมันจบแค่นี้ เอมาไหมเอไม่ได้ดีก๊อปเหี้ยแม่งตัวแพงด้วยแต่ไม่มีตัวไหลนับ รู้สึกอย่างเงียบแฮะ จบคูณ3น่าจะหนักกว่ารอบที่แล้วนะครับรอบนี้ เชี่ยตายเลย อ้าวหนักเลยนะครับ จบคูณ3นะครับเกมนี้ดีอย่างหนึ่งไม่มีรีคูณนะครับแต่น่าเสียดายไม่มีวายเขาดอกสุดท้าย15โอ้โคตรคุ้มเลย อะไรก็ได้คิวเหอะจังหวะนี้ต้องคิวแล้วแหละสวย คูณ8ชึบ768ฟื้นว่ะเอาเจต่ออีกเอาสวยนะครับคูณ8 32อะไรต่อดีต้องเคแล้วดอกนี้สวย คูณ3คูณ13 520อ้าวเรียบร้อยว่ะฟื้น รวมเลยนะครับรางวัลก้อนโต 1,335 นะครับคือ700ก็ได้มาโดยรวมก็ประมาณ400แหละก็ไม่ใช่400ดิ700 600นะครับประมาณ600นะครับ600 700ก็โอเคอยู่นะครับ นับเลขยังไงวะอ้าวย้ายเกมก่อนดีกว่านะครับเกมนี้ก็โดยรวมแล้ว3รอบก็น่าจะแห้วนะครับเข็มจัด เอาเกมต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามากับนินจาและคูณละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เคยทำไปแล้วแหละ นินจาและคูณเนี่ยผมโดยรวมเป็นการชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นการที่เราเก็บ stack นับสะสมวายในตัวนับ ก็คือมันจะมี stack ให้เรา3รอบนะเป็นตัวดารุมะบอกก่อนนะตัวดารุมะ3รอบเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมี stack หรือว่าวายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จบแล้ว มันไม่รีต่อแล้วนะครับถ้ามีตัวมาต่อเนี่ยก็สะสม stack ไปเรื่อยๆ3รอบ3รอบ3รอบนะครับเดี๋ยวรอดูหน้าเกมดีกว่า วันนี้ไปสัก2เกมเลยนะครับ เกมแรกก็ถือว่า เจ็บจี๊ดนะครับดีนะช่วงท้ายมันมานะครับ นินจาได้คูณนะบอกก่อนนะครับถ้ามันคูณเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ400 500คูณนะครับคูณเนี่ยมันจะมาสะสมกับ bet เรานะครับสมมติเราเริ่ม bet 10ใช่ไหม มันเข้าคูณ400มามันก็จะ400ไปคูณ10นะครับก็โดยประมาณนี้ แต่ก็ยากหน่อยแหละมันเก็บ3 stack นะครับซื้อ bet 10นะครับ750นะครับเข้ามา หลัก10ก็มีนะครับโดยประมาณอ้าวเริ่มก่อนเลยแล้วกัน750นะครับสู้ไปก่อนนินจาและคูณดารุมะนะครับเก็บ4ตัวนะครับมีประมาณ10รอบไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันเป็นการ reset คูณนะครับกับการหมุนโบนัส3ครั้งนะครับ ไปต่อเลย ชึบ เชีย วัด เยี่ยรอบแรกมานะครับมา2รอบมารอบเดียวนะครับ70ซื้อ750มา70หายไป10เท่า สวยจัด อ้อย อุ๊ยดารุมะมา3ตัวนะครับ อ่ะเอาต่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับคาใจ มันต้องสุดสักรอบนะครับ อันนี้ก็รอบที่2นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักแรคคูนดารุมะเนี่ยก็ลองไป จิ้มดูได้นะครับนี่สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะคนที่ไม่ได้เล่นนะครับก็ขอให้ดูความบันเทิงเพลิดเพลินไปนะครับโอ้โหรอบ2เจ็บจัดนะครับคูณ จบมาแค่170ซื้อ750อ้าวเกลือ2รอบอีกแล้วนะเหมือนกับก๊อปเมื่อกี้เลย ก๊อปไดก็ซื้อ2รอบเกลือนะสงสัยมันจะวิ่งท้ายรอบ3อีกแล้ว ก็โดยสรุปนะเวลานี้น่าจะต้องซื้อ3รอบหรือเปล่านะอ้าวก็ซื้อรอบ3เลยด้วยกันนะเอ้ยเลยละกันนะผู้ผิด รอบที่3ขอให้ stack มันไม่หมดก็พอนะครับ เนี่ยแล้วดาวกระจายเนี่ยถ้าดาวกระจายเข้าบ่อยนะบอกเลยว่าคูณเราเพิ่มแบบยับๆนะแล้วมันก็จะ auto นะในการเพิ่มคูณในตัวด้วยนะสำหรับเกมนี้ก็นี่แหละผมถึงชอบแต่เสียดายนะ stack 3ตัวเนี่ยถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ชึบ เอ้ยรอบนี้มาดีเว้ย2รอบ อุ้ยเหลือรอบเดียว stack สวย stack ไหลคูณนะครับตอนนี้น่าโดยรวมน่าจะประมาณ20และ20 20 30คูณนะครับ stack โอ้โห stack หมด โอ้ย50นับคูณ50 510ยังโอ้โห3รอบนับรอบ3ก็ท้ายไม่เดินนะ โอ้ยติดลม แบบนี้มันต้องโดนนะไปต่อเลยละกันนะ bet 10อยู่กับแรกคูณไปก่อนละกันนะอยากให้มันคูณมานับย้ำๆเลย ยังไม่ได้เห็นนับรู้สึกคาใจ แต่ก็เมื่อกี้นะรู้สึกแห้งจริงนะ เอาอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับ750เว้ย สู้ไปก่อนนะครับอ่ะรอบสุดท้ายแล้วสำหรับการซื้อฟรีนะครับโดยรวมเกมนี้เราก็ซื้อ4รอบนะครับ ก็อันนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับขอให้รับชมเพื่อความสนุกก็พอนะครับอย่าไปทำตามนะครับการซื้อฟรีโหดแบบนี้นะครับอาจ จะเป็นโรคไตได้นะครับเพราะว่ามันเค็ม <laughs> เกลือชิบหายเลย อ้าว3เอาเลยคูณ3ดาวกระจายเข้ามานะครับ4รอบ สะสมคูณต่อ แยกล่าง auto ไหลคูณนะครับรอบนี้น่าจะได้ประมาณคูณ30 stack อย่าหมดเก็บ stack มาอีก3ตัว แค่ stack ไม่หมดเนี่ยรับรองว่ามาเต็มแผงนะคุ้มแน่นอนนะครับเกมนี้ สวย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ประมาณ10ช่องนะตาลายหมดแล้วตอนเนี้ย stack ไม่หมดนะแค่ stack ไม่หมด stack มันน้อยนะจริงๆนะดารุมะมีแค่3ตัวนะแต่ผมชอบตรงที่มันเพิ่มคูณให้เรา auto นี่แหละ มันจะสะสมขึ้นเองให้เรื่อยๆนะครับยิ่งถ้ามีดาวกระจายมาเนี่ยบอกเลยว่าสวยมาอีก3รอบนะครับ รอบนี้ขอปิดแบบสวยๆหน่อยละกันนะครับรอบสุดท้ายแล้ว3มาอีก3เอ้ยรอบนี้ขึ้นว่ะ รอบนี้น่าจะคืนนะครับ รอบนี้น่าจะคืนอ่ะ ขอให้มันไม่โดนนะครับ รอบสุดท้าย ไข่อีก3แตกไหล3ต่อนะครับ อุ๊บสะสม2รอบสวยคูณมาต่อนะครับได้ไปต่อ ชิบหายแล้วเต็มแผงนะครับแบบนี้คืนแน่นอนนะครับ น่าจะประมาณ100 200คูณไหมน่าจะประมาณ100คูณนะ ก็เยอะเหลือเกินนะครับ คูณยังไม่หมดเลย อีก3รอบ ก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe ให้กับ Gameworld ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอนะครับรอ part 2เลยนะครับเดี๋ยวมี EP 2นะสำหรับการซื้อฟรีให้แน่นอนนะครับ วันนี้ก็เอามาเรียกน้ำย่อยทักทายนะครับสำหรับการซื้อฟรี2เกมนะครับเดี๋ยวมีมาให้อีกแน่นอนอุ๊ยคูณมาเลยนะครับโดยสรุปแล้วสุดท้ายก่อนปิดสวยๆนะครับจบมาที่คูณ292นะครับก็ 2,900 ก็โดยประมาณนะ bet 10 ซื้อ750ก็คืนไป3รอบ ก็โอเคมานี้นะครับรอ part 2ไว้ได้เลยนะครับคลิปต่อไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอแบบค้างคาหน่อยแล้วกันนะฝากกด sub ให้ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวันนี้ Gameworld ขอตัวลาไปก่อนนะครับจาได้คูณนะครับมาช่วงท้ายท้ายเดือนจริงนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย